นี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายของหน่วยเด็กดีจิตใจงามแล้วนะคะ ในคลิปนี้นะคะ เด็กๆจะมาเรียนรู้ เด็กดีมีเมตตาต่อสัตว์ค่ะ ก่อนที่จะมาเรียนรู้กันนะคะเด็กๆ วันนี้เราก็มีกิจกรรมเคลื่อนไหวเกี่ยวกับประสาทสัมผัสของเรา ว่าเด็กๆมีประสาทสัมผัสสัมพันธ์กันไหมนะกับการฟัง เดี๋ยวเรามาฟังข้อตกลงจากคุณครูโจ้นะคะ
ค่ะเดี๋ยวคุณโจ้จะบอกคำนะคะ แล้วให้เด็กๆทำตรงข้าม อย่างเช่นคุณโจ้บอกว่าให้หัวเราะ เด็กๆต้องทำท่าไหนคะ ร้องไห้ แล้วถ้าครูโจ้บอกว่าให้เด็กๆนั่ง เด็กๆต้องทำท่าอะไรคะ ยืนใช่ไหมคะ แล้วถ้าเด็กครูโจ้บอกว่าให้ยกแขนซ้าย เด็กๆต้องยกแขนไหนคะ แขนขวา ทำได้ไหมคะสามท่า ค่ะเด็กๆพร้อมนะคะถ้าพร้อมแล้ว ไปเลยค่ะ เริ่มค่ะ หัวเราะ ร้องไห้ เดิน วิ่ง ค่ะ ทำได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อีกหนึ่งรอบนะคะ
ค่ะ
เดิน วิ่ง ร้องไห้ หัวเราะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ
เด็กๆมีประสาทสัมผัสที่ดีนะคะ แสดงว่าเด็กๆพร้อมเรียนแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะเด็กๆ
ไปค่ะ
เด็กๆ คะ เด็กๆ ต้องมีเมตตาต่อสัตว์นะคะ เพราะสิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกใบนี้ มีหัวใจ มีชีวิตเหมือนมนุษย์ เราไม่ควรเมตตาต่อคนอย่างเดียว ควรมีความเมตตาต่อสัตว์ด้วยนะคะเด็กๆ เมื่อเราเลี้ยงสัตว์ เราต้องเลี้ยงด้วยความรัก ให้อาหาร เมื่อสัตว์เจ็บป่วยก็ต้องพาไปหาหมอ เด็กๆ คะ เด็กดูภาพนี้นะคะ สัตว์ไม่ได้ทำอะไรให้เราเลย แต่เด็กคนนี้ก็เอาก้อนหินมาปาสัตว์ เป็นการรังแกสัตว์ ดีไหมคะเด็กๆ ไม่ดีใช่ไหมคะ เป็นการกระทำที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งนะคะเด็กๆ เมื่อเราถูกกระทำบ้าง เราก็รู้สึกเจ็บ เหมือนกันค่ะ สัตว์เขาก็รู้สึกเจ็บเหมือนกันนะคะเด็กๆ เด็กๆ คะ แต่เด็กๆ ก็ต้องระวังอย่าเข้าใกล้สัตว์ที่มีท่าทีที่อันตรายและเป็นสัตว์ที่มีอันตรายนะคะ ค่ะเด็กๆเดี๋ยวเรามาบูรณาการด้านวิชาการกันนะคะเด็กๆวันนี้นะคะ คำภาษาไทยคุณน้อยจะให้คำว่าสัตว์ ให้เด็กๆมองคำว่าสัตว์นะคะ พยัญชนะต้นตัวแรกของคำว่าสัตว์คือพยัญชนะตัวใดคะเด็กๆสอเสือนั่นเองเก่งมากค่ะเด็กๆเด็กๆคะเดี๋ยวให้เด็กๆนะคะโยงเส้นภาพสัตว์ให้ถูกต้องนะคะเด็กๆดูนะคะคุณน้อยให้คำว่าสัตว์มาเด็กๆบอกคุณน้อยได้ไหมคะภาพไหนเป็นภาพสัตว์คะเด็กๆเก่งมากค่ะ ภาษาอังกฤษนะคะเด็กๆวันนี้คุณครูน้อยจะมาสอนคำว่า animal เด็กๆคะเด็กๆมาสะกดคำว่า animal ของคุณครูน้อยค่ะ A N I M A L animal สัตว์เก่งมากค่ะคณิตศาสตร์วันนี้นะคะเด็กๆเราก็จะมาเรียนรู้เรื่องการ เปรียบเทียบขนาดเหมือนเดิมนะคะเด็กๆวันนี้เราครูน้อยจะมาสอนขนาดที่มีความหนาและบางนะคะเด็กๆดูภาพนะคะ ภาพไหนคะที่มีความหนา ภาพที่สองนั่นเองหนังสือมีความหนากว่าสมุดนะคะต่อไปค่ะ ภาพไหนคะเด็กๆที่ บาง ภาพที่หนึ่งนั่นเองแผ่นกระดาษบางกว่าสมุดนั่นเองเยี่ยมมากค่ะเด็กๆค่ะเด็กๆคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กนะคะ เดี๋ยวเด็กๆนะคะมาเปิดหน้าที่ 30วันนี้เราจะเรียน2หน้านะคะหน้าที่30และ31ค่ะเดี๋ยวเด็กๆมาทำพร้อมกับคุณครูน้อยเลยนะคะเด็กๆเรียนรู้อารมณ์ที่หลากหลาย คำสั่งนะคะเด็กๆกากบาททับภาพอารมณ์ที่แตกต่างจากพวกเด็กๆสังเกตภาพที่1นะคะกรอบสีเขียว เด็กผู้หญิงคนนี้คนที่1คนที่2และคนที่3ภาพไหนที่แตกต่างคะ ภาพที่2นั่นเองเด็กผู้หญิงคนนี้กำลังร้องไห้เด็กๆก็กากบาทนะคะ ต่อไปในกรอบสีชมพูนะคะ ภาพที่1เด็กผู้หญิงกำลังร้องไห้ ภาพที่2เด็กผู้ชายกำลังร้องไห้ ภาพที่3เด็กผู้หญิงคนนี้มีความสุขภาพไหนคะที่แตกต่างจากพวก ภาพที่3นะคะเด็กที่มีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ เด็กๆมามองกรอบสีส้มนี้นะคะ ภาพที่1เด็กผู้หญิงคนนี้ สงสัย เด็กผู้ชาย ทำหน้าสงสัยเหมือนกัน เด็กผู้ชายคนสุดท้ายทำไมคะ รู้สึกกลัวภาพไหนคะที่แตกต่างจากพวก ภาพเด็กผู้ชายคนนี้นะคะ เราก็กากบาทไปค่ะ สุดท้ายนะคะเด็กๆกรอบสีม่วงนะคะเด็กๆโอ้โหรูปที่หนึ่งโกรธหน้าบึ้ง รูปที่สองยิ้มแย้มแจ่มใส รูปที่สามโกรธหน้าบึ้งภาพไหนที่แตกต่างจากพวกคะ ภาพ ยิ้มแย้มแจ่มใสนี่เองค่ะเก่งมากค่ะเด็กๆเด็กๆสามารถบอกได้นะคะความแตกต่างของอารมณ์ที่หลากหลายกันนะคะ เด็ก หน้าที่31นะคะเด็กๆเพื่อนจะรู้สึกอย่างไรนะ คำสั่งวงกลมล้อมรอบภาพเด็กที่รู้สึกเสียใจ และระบายสีภาพ ที่ควรปฏิบัติเด็กๆดูพี่หมีนะคะพี่หมีบอกว่า เด็กๆจ๋าจากเหตุการณ์นี้ ช่วยน้าหมีหาทีว่าเด็กคนใดรู้สึกเสียใจ ถ้าเจอแล้ววงกลมภาพเด็กคนนั้นเลยนะคะ เด็กๆดูมองดูที่ภาพในกรอบนี้นะคะเด็กคนไหนเสียใจอยู่คะ โอ้เด็กผู้หญิงที่ถือกระต่ายนี่เองร้องไห้อยู่ใช่ไหมคะเด็กๆก็วงกลม ต่อมานะคะ พี่หมีให้ทำน้ำหมีทำอะไรอีกนะคะเด็กๆจากเหตุการณ์ข้างต้น ถ้าเพื่อนรู้สึกเสียใจ เด็กๆควรทำอย่างไรดีนะ ระบายสีภาพที่ควรปฏิบัติเลยค่ะ เด็กๆคะ ถ้าเพื่อนรู้สึกเสียใจเด็กๆจะทำอย่างไรดีคะ เด็กๆควรชวนเพื่อนมาเล่นด้วยนะคะฉะนั้นเป็นภาพไหนคะเด็กๆเป็นภาพที่หนึ่งนั่นเองเด็กๆก็ระบายสีนะคะเด็กๆก็จะได้ภาพแบบนี้นะคะเด็กๆที่เด็กๆจะทำการบ้าน ใบงานเลข8นะคะเด็กๆมานับ1ถึง20เลขไทยกับคุณครูน้อยก่อนเลยค่ะ เด็กๆมานับเลขไทยกับคุณครูน้อยนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มี1นำ0 11มี1นำ1 12มี1นำ2 13มี1นำ3 14มี1นำ4 15มี1นำ5 16 มี 1 นำ 6 17 มี 1 นำ 7 18 มี 1 นำ 8 19 มี 1 นำ 9 20 มี 2 นำ 0 เก่งมากค่ะเด็กๆคะวันนี้นะคะการบ้านใบงานคณิตศาสตร์นะคะ เด็กๆจะเรียนรู้เลข 8 นะคะเด็กๆรู้จักตัวเลขและจำนวน 8 คำสั่งนะคะเด็กๆโยงตัวเลขกับรูปภาพแล้วระบายสีให้สวยงาม เด็กๆคะอันนี้เลข 8 อาราบิกใช่ไหมคะ อันนี้เลข 8 ไทยนะคะเด็กๆเด็กๆมาช่วยครูน้อยนับส้มก่อนนะคะส้มมีทั้งหมดกี่ผลนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 ส้มมี 8 ผลใช่ไหมคะเด็กๆก็โยงเลข 8 อาราบิกนะคะมาหาเลขมาหาส้มนะคะอันนี้เลข 8 ไทยเด็กๆก็โยงมานะคะเด็กๆต่อไปนะคะเขียนตามรอยปะเลข 8 เด็กๆก็เขียนตามรอยปะเลข 8 นะคะ เลข 8 แล้วก็โค้งตามรอยปะนะคะเด็กๆ ต่อมานะคะเขียนตามรอยปะเลข 8 ไทย เด็กๆก็เขียนเลข 8 ไทยตามรอยปะนะคะเด็กๆนะคะเราเริ่มที่หัวก่อนนะคะเด็กๆ เขียนคำว่า 8 เด็กๆมาสะกดคำว่า 8 กับคุณครูน้อยนะคะ ป แอ ด 8 ครั้งค่ะ ป แอ ด 8 เก่งมากค่ะเด็กๆแล้วเราก็มาเขียนตามรอยปะนะคะเด็กๆเริ่มที่สระแอ ปอปานะคะดอเด็ก ปแอ ด 8 ปแอ ด 8 เมื่อเด็กๆเขียนตามรอยปะเสร็จแล้วนะคะให้เด็กๆนะคะเขียนชื่อเล่น แล้วก็ระดับชั้นอนุบาล 2/2 นะคะเด็กๆ สำหรับคลิปนี้นะ น้อยก็ ขอจบเท่านี้นะคะเด็กๆแล้วเราพบกันต่อไปในคลิปหน้านะคะเด็กๆคุณน้อยก็โจ้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย